สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม No Man's Sky นะครับ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ โอเค ใน อี พี นะครับ ผมไม่ได้จะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวอัปเดตของเกมที่ผ่านมานะ เพราะว่ายังคงติดอยู่ในเรื่องของการเอ่อตามหาพวกการอัปเกรดชิ้นส่วนต่างๆ ที่จะใช้ในการอัปเกรดยานลูกที่มีชีวิตนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้มาแล้วแหละครับ แต่ว่าพอดีผมอยากจะรวบยอดนะครับในเนื้อหานะครับ ไปรวมเกี่ยวกับการให้อาหารการอัปเกรดพวกเกี่ยวกับ status ต่างๆของยานลูกที่มีชีวิตนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขอยกยอดไปไว้ใน อี พี หน้าก็แล้วกัน ส่วน อี พี นี้นะครับ เนื่องมาจากว่ามีผู้ชมนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการใช้บั๊กปั๊มของนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีบั๊กปั๊มของครับที่ใช้ในเรื่องของตัวที่เป็นเตาเผานะครับ หรือเตาหลอมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแสดงบั๊กเก่าๆให้ดูก่อนกันแล้วกัน ก็บั๊กเก่านะครับที่ใช้ในเรื่องของการใช้เตาเผาหรือเตาหลอมนะครับ บั๊กตัวเก่านะครับ จะใช้วิธีการวางเตาหลอมสองอันครับ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ผมขอหมุนสักตัวนึงนะครับ เราจะได้รู้ครับว่าตัวไหนที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับ โอเค มีตัวที่กลับหน้ากลับหลังนะครับ ประมาณนี้ก็คือเขาจะทำการวางนะครับ สองอันเนี่ยใกล้ๆกันเลยหรือติดกันเลยหรือแทบจะเป็นตัวเดียวกันนะครับเกิดสาเหตุนะครับที่ผมวางสองตัวสลับหน้าหลังอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวิธีการที่เขาเช็คนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าคือเราทำการใส่แร่นะครับสักอันหนึ่งสมมติว่าผมใส่ออกซิเจนไปสักหนึ่งสล็อตนะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แล้วทีนี้ครับวิธีการนะครับคือเราสามารถทำการเก็บนะครับในส่วนของของที่เราใส่ไปไว้โดยที่เราไม่ได้ทำการเผานะครับ ได้แบบไม่จำกัดนะครับตรงนี้ แต่ว่าบั๊กตรงนี้เนี่ยถูกแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในปัจจุบันไม่สามารถใช้บั๊กตัวนี้ได้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมขอเก็บของต่างๆนะครับขึ้นเลย อันนี้ทำให้ดูเฉยๆครับว่านี่คือบั๊กตัวเก่านะครับ ที่เหมือนกับประมาณว่าใช้บั๊กจากสิ่งก่อสร้างที่เราวางไปแล้วทับซ้อนทับกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าบั๊กตัวนี้เนี่ยมันมีมายาวนานคู่กับเกม No Man's Sky เนี่ยมาค่อนข้างจะเยอะครับ จนรู้สึกว่าน่าจะถูกแก้ไป ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น patch ที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างอาณานิคม หรือหลังจากนั้นสักอัปเดต หนึ่งถึงสอง patch นะครับ ประมาณนี้ ก็ทีนี้วันนี้ครับ มีผู้เล่นนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาทำการค้นพบบั๊กที่ใช้ตัวเตาหลอมอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นบั๊กเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นบั๊กที่ใกล้เคียงกับบั๊กเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวนี้นะครับ ซึ่งณปัจจุบันผมลองทดสอบดูแล้วครับว่ามันยังสามารถใช้ได้อยู่ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบั๊กนี้เนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กเหมือนกับเป็นบั๊กการวางสิ่งก่อสร้าง ที่มันซ้อนทับกันแล้วเวลาทำการเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวระบบมันจะเข้าใจว่ามันคือจุดเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ว่าแล้วเรามาดูกันครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือเตาหลอมนะครับเป็น portable นะครับสองตัว สองตัวนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะปั๊มครับ อะไรก็ได้เลยนะครับ ผมอะลองทดสอบปั๊มตัวนี้ละมันสามารถปั๊มได้นะครับ หรือจะปั๊มแร่ทั่วไปก็ได้นะครับ โอเค มาเริ่มวางกันครับ ให้เราเข้าโหมดสิ่งก่อสร้างครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำที่พื้นปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดีผมเนี่ยโหลด save มาแล้วอยู่บนยานแม่พอดี เพราะฉะนั้นผมก็จะทดสอบบนยานแม่ไปเลยนะครับ ให้เราทำการวางตัว portable refiner นะครับ หรือตัวเตาหลอมแบบ portable นะครับ วางไปเลยครับปึ๊บ อันแรกนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการใส่สิ่งที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ ตัวฝั่ง Input นี้นะครับ สมมติว่าผมอยากจะปั๊มเอา basic ก่อนแล้วกันครับ เป็นออกซิเจนก็แล้วกัน โอเค เมื่อกี้ผมใส่ออกซิเจนไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ณ ตอนนี้เพื่อไม่ให้งงนะครับ ผมมีออกซิเจนอยู่ตรงนี้ ผมเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ามีออกซิเจนที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย เราจะรู้ได้ทันทีว่ามันจะเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งครับที่จำเป็นต้องใช้ก็คือตัว Portable Refiner อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าตรงนี้ผมจะมีพื้นที่ว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะได้คอยดูกันว่ามันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ โอเค อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่ตัวออกซิเจนไปแล้วนะครับ ตรงนี้แต่เราไม่ต้องใส่พวก เอ่อ เรียกว่าไงครับ คาร์บอนหรืออะไรพวกนี้ พวกเชื้อเพลิงในการเผานะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องทำการเริ่มดำเนินการเผานะครับ ให้เราใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ต่อไปครับ ให้เราทำการวางเตาเผาอีกหนึ่งอันครับ ปึ๊บ โดยที่อันนี้นะครับ มีข้อแม้ว่าเราจะต้องทำการเลือกเป็น toggle free placement หรือทำการวางแบบเป็นฟรีสไตล์นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวาง สอง อันนะครับ ทับกันได้เลย พยายามวางให้มันสนิทนะครับ ชิดๆกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทำการวางไปเลยนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราจะมีเตาสองอันนะครับ วางอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน หลังจากนี้ครับ ให้เราทำการเข้าเมนูในการสร้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ทำการกดตัว edit place part นะครับ หรือดูเมนูด้านล่างนะครับ ของผมเนี่ยใช้จอย Xbox ในการเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการกด X ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ เล็งดีๆนะครับ ตรงนี้ เล็งไปที่ตัวเตาหลอมนะครับ แล้วก็ทำการกดลบนะครับ โดยที่การกดลบตรงนี้เนี่ย เรากดลบรัวๆไปเลยนะครับ คือเมื่อกี้ผมวางไปสองอันใช่ไหมครับ ผมจะกดลบทีเดียวสองอันพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง โอเค หลังจากนั้นครับสังเกตนะครับว่าผมจะได้ออกซิเจนมา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หน่วยครับ หรือง่ายๆครับผมจะได้มาประมาณนี้เลย จริงๆอ่ะผมได้มาสอง stack นะครับ แต่ว่ามันไปรวมกับตัวออกซิเจนบางตัวนะครับ ประมาณนี้ นะครับเท่ากับว่าผมเนี่ยได้ของเพิ่มขึ้นมาหรือว่าได้ของคืนมาอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับ ประมาณนี้ส่วนตัว Portable ยังอยู่ครบนะครับ โอเคออกซิเจนอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าพอดีว่าผมมีออกซิเจนอยู่แล้วนะครับในตัว มาดูในส่วนของไข่ตัวนี้แล้วกัน ไข่ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่สามารถเผาได้นะครับ เราก็น่าจะจำง่ายสักนิดนึงเพราะว่าผมมีอยู่ สิบ อันนะครับ ตรงนี้มาทดสอบดูครับว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ มาทำการวางเลยอันแรกนะครับวางไปก่อนนะครับทวนขั้นตอนอีกสักหนึ่งรอบ แล้วก็หลังจากนั้นทำการวางสิ่งที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ โอเควางเป็นไข่ครับ สิบ อัน แล้วก็วางเตาหลอมครับอีกหนึ่งอันนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้จะสังเกตนะครับว่าถ้าผมไม่ทำการปรับเป็น toggle free placement เนี่ย มันจะไม่สามารถวางได้ครับ เพราะว่าตัวสิ่งก่อสร้างเนี่ยมันจะตรวจจับเจอว่าตรงเนี้ยคุณไม่สามารถวางได้นะ เพราะเนื่องมาจากว่ามันมีสิ่งก่อสร้างที่วางไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ทำการเปิด toggle ไปครับ เป็น free placement นะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมเข้าโหมด free placement ปุ๊บ มันขึ้นมาเป็นสีเขียววางได้ซะอย่างนั้นครับ โอเค ก็ทำการวางตำแหน่งที่ให้มันใกล้เคียงกับตำแหน่งเดิมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการวางเลยปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าโหมดก่อสร้างครับ เราก็เข้า edit ครับ แล้วก็ทำการลบครับ สองอัน ปึ๊บปึ๊บ หลังจากนั้นมาดูของครับที่ได้ครับ ผมจะได้ไข่คืนมาเป็น ยี่สิบ ฟองนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ เมื่อ ทดสอบแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีคำถามครับ คำถามคือ ถ้าสมมติว่าผมเกิดไม่ใช้ สอง อัน ผมอยากจะใช้ สาม อันได้ไหม มันจะได้คืนหรือเปล่า มันจะได้คืนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูเลยครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่เคยลอง สาม อันดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอ่อ portable ครับ วางไปเลยอันแรกนะครับ ปึ๊บ เราก็ทำการใส่ครับ ตรงนี้ผมขอใส่เป็นไข่เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่ามันดูง่ายนะครับ ผมมีอยู่ อ่า สิบห้า อันใช่ไหมครับ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบ อัน ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ในตัว ห้า อันครับ โอเค เราก็เดี๋ยวผมจะทำการวาง อันที่สองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ toggle ปึ๊บ มา เราก็ ทำการวางให้มันใกล้เคียงที่สุดครับ เอาสักประมาณประมาณนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะใกล้เคียงอยู่ครับ ทีนี้ผมอยากทดสอบครับ อันที่สามครับ มา toggle ไป แล้วก็โอเค จะเห็นมันกระพริบกระพริบไปนิดนึงครับ ไปวางเลย ปึ๊บ อันนี้วางไปแล้วนะครับ สาม อัน ทีนี้เรามาลองทดสอบครับว่าเราจะได้คืนกี่อันนะครับ หรือว่าจะได้ คืนแค่อันเดียวนะครับ โอเค พร้อมแล้วลบสามรอบติดกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค มาดูกันครับ ได้เป็น สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า เราสามารถปั๊มได้ตามจำนวนที่เราวางเตาเผาหรือเตาหลอมเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าทางนี้เนี่ยหรือวิธีนี้นะครับ อาจจะโดนแก้บั๊กในอนาคต อาจจะเป็นอนาคตอันใกล้ด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะปั๊ม อะไรที่มันเยอะๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ในส่วนของการใช้บั๊กใน Space Anomaly กับตัวที่เป็นรถ Exocraft จะ ง่ายกว่าเราปั๊มได้เยอะกว่านะครับ คือรอบหนึ่งเนี่ยปั๊มได้เยอะมากครับ ก็อย่าง Exocraft ตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว Colossus นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับมีไอเทมเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ปั๊มทีนึงเนี่ยได้เยอะมากนะครับ ก็คิดว่ารอบหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เยอะทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนะครับ ยังคงแนะนำให้ทำการปั๊มโดยใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะลองปั๊มแบบบางทีอาจจะแบบปั๊มทีละอันเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะแยะมากมาย ไม่ได้ปั๊มหลายอย่างเนี่ยก็สามารถไปลองวิธีนี้กันได้นะครับ วิธีใช้ตัวเตาหลอมนะครับ โอเค คิดว่าใน อี พี นี้เนี่ยน่าจะเป็น อี พี สั้นๆนะครับ เราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือผมทดสอบให้ดูแล้วว่า ณ ตอนนี้อัปเดตที่เป็นเอ่อ Endurance เนี่ยยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ แต่ไม่การันตีนะครับว่าจะใช้ได้ นานขนาดไหนนะครับ ไปลองดูกันแล้วกันครับ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับ สามารถลองกันได้เองนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยผมค่อยมาสรุปในเรื่องของเอ่อตัวยานลูกนะครับที่มีชีวิต เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลของทางฝรั่งเนี่ยเขาออกมาเหมือนกับทดสอบในเรื่องของอาหารที่ให้นะครับ แล้วก็ตัว status ที่เปลี่ยนไปเนี่ยค่อนข้างจะ random หรือมั่วสักนิดนึง เพราะว่าแต่ละคนที่เขาไปทดสอบดูเนี่ยมันได้ไม่ค่อยตรงกับข้อมูลของแต่ละคน ก็คือแต่ละคนที่ได้เนี่ยมันไม่ตรงกันนั่นเองครับ ก็คือยังไม่สามารถสรุปหรือเก็บข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอข้อมูลตรงนี้อีกสักหน่อยนึง เพราะว่าจะได้มีข้อมูลที่แบบ ได้แบบแม่นยำเป๊ะๆเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยที่ให้ในส่วนของยานลูกที่มีชีวิตนะครับที่ได้ทำการหาใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะให้ผลที่แตกต่างกัน แล้วก็บางอย่างเนี่ยให้ผลค่อนข้างจะดี บางอย่างให้ผลที่แบบอาจจะดีแค่บางด้านอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกให้อาหารที่เราต้องการอัพ status ที่เราต้องการได้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมขอติดไว้ก่อนก็แล้วกันรอข้อมูลมันได้มาแบบชัวร์ๆก่อน หรืออาจจะมีตัวอัปเดต patch ออกมาเนี่ยค่อยมาทำการสรุปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนใน อี พี นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ก็อย่าลืมนะครับว่า เอ่อการใช้บั๊กตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กที่สามารถแก้ได้ที่รายบุคคล มันจะไม่เหมือนกับบั๊กที่อยู่ใน Space Anomaly ซึ่งตัวนั้นเนี่ยแก้ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เป็นออนไลน์หรือ Multiplayer นะครับ โอเค ก็ฝากกันด้วยครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการใช้บั๊กปั๊มของนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก็ตัดจบไว้ตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ